อีกหนึ่งโครงการนะคะที่เป็นโครงการดีๆ ก็คือโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 รายงานพิเศษหมู่บ้านรักษาศีล 5 วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชม ไปดูความเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านที่บ้านดงเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่เขามีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังจากที่ชาวบ้านเขาพร้อมใจกันนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
คำอาราธนาศีลคำบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เปรียบเสมือนคำมั่นสัญญาของชาวบ้านดงเมืองตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ยืนยันว่าจะร่วมการรักษาศีลปฏิบัติธรรม ซึ่งชาวบ้านได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนได้รับความสนใจจากกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สนับสนุนให้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ตามนโยบายของคสช.นานกว่า 10 ปีที่ชาวบ้านดงเมืองร่วมกันปฏิบัติธรรมจากการริเริ่มของหลวงปู่ดงเมืองแห่งวัดป่ามัชฌิมาวาสซึ่งต้องการปลูกฝังให้ชาวบ้านรักษาศีลห้าเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวจากภัยต่างๆ แต่เดิมมีชาวบ้านให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่อนข้างน้อยแต่เมื่อผ่านระยะเวลาหนึ่งกาลเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าการรักษาศีลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นจึงมีชาวบ้านให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้นเรื่อยๆ อานิสงส์จากการปฏิบัติธรรมยังทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นจากภารกิจหน้าที่การงานในช่วงกลางวันชาวบ้านเหล่านี้จะเตรียมตัวเข้าสวดมนต์ทำวัดเย็นจนกลายเป็นภาพที่ชินตา
ก็ชาวบ้านก็เปลี่ยนแปลงในทาง พระพุทธศาสนาเพราะว่าเพิ่นก็มี หลวงปู่ เมืองก็คือสายาเพิ่นก็คือพระโพธิญาณมุนีเพิ่นก็ให้พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธของเฮานี่ หันหน้าเข้าวัด
ชาวบ้านเฮาก็ถือภูมิใจครับที่เพิ่นได้เข้ามาเฮ็ดงานตัวนี้สำหรับกสช.ชาวบ้านเฮาภูมิใจทุกคนครับที่เพราะว่าได้บ้านเมืองวุ่นวายเกินไปครับอยากให้เพิ่นเขามาเฮ็ดตะดนแล้วล่ะแต่ว่า ก็คงเฮ็ด ก็เพิ่งตอนเขามาเฮ็ดช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะสมครับเหมาะสมก็ดีใจครับดีใจนำครับสำหรับชาวบ้านเฮาก็ดีใจทุกคนครับ
นโยบายคสช.ที่ส่งเสริมให้ประชาชนรักษาศีลห้าถือเป็นกุศโลบายให้ผู้นำชุมชนและผู้นำทุกครอบครัวได้นำพาบุตรหลานเข้าร่วมกันปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังถือเป็นการสื่อสารระหว่างคนในชุมชนให้เกิดความสนิทสนมและอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้เดินทางมา ดูกิจกรรมของหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากในการที่จะส่งเสริมให้ชุมชนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะเป็น กิจกรรมที่จะสนับสนุนในเรื่องของการดำเนินงานของคสช.ให้เกิดความสงบเรียบร้อย
จังหวัดกาฬสินธุ์หรือเมืองน้ำดำมีหลักฐานทางโบราณคดีถึงความเจริญทางด้านอารยธรรมกว่า 1,600 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการทำบุญตักบาตรไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว แต่ในปัจจุบันมีการส่งเสริมให้ทำความดีในรูปแบบอื่นๆมากขึ้น โดยเฉพาะการรักษาศีลห้าและการรณรงค์เลิกเหล้าในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งนอกจากจะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดแล้ว ยังเป็นผลดีในทางโลกเพราะช่วยลดปัญหาอื่นๆที่จะตามมา